ถ้าเกิดให้เงิน 10 ล้านบาท ย้ายไปอเมริกา พี่นัทจะย้ายไปไหมคะ
พี่ไม่ย้ายแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
พี่ต้องอยู่จัด Secret Sauce ปีต่อไปก่อน
อ๋อ make sense ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น 500 ล้านบาทอะย้ายไหม
เอางี้พี่อ่ะอาจจะไม่ใช่คนทำงานเพื่อเงินเป็นเป้าหมายแรก ไม่งั้นก็คงไม่เลือกทำงานสื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
ก็เลย500 ล้านก็อยากได้แต่ว่ามันไม่ได้จะไม่ได้จริงไง ก็เลยอยู่ไทยแล้วกัน
อืม แล้วพี่นัทคิดยังไงว่าแบบหลายคนเขาบอกว่าเขาอยากย้ายไปอเมริกาเพื่อไปเดินตามความฝัน พี่นัทคิดว่าอยู่ไทยก็เดินตามความฝันได้ไหมคะ
อ่ะเราคิดว่าไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็เดินตามความฝันได้เนอะคือเราไม่อยากบอกว่าไม่ต้องไปต่างประเทศหรอกเราก็รู้สึกว่าเป็น choice ของเขาเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ไทยเราก็เชื่อว่าเนี่ยถ้าวันนี้เราอาจจะเห็นพลังของคนรุ่นใหม่ด้วย ผู้ใหญ่ที่เขาอยากสนับสนุน VC อะไรต่างๆ เราเชื่อว่าถ้าคนร่วมกันทำ ecosystem นี้ให้แข็งแรงมันก็ไปได้เหมือนกันแล้วเราก็เชื่อว่าอยากจะ
อืม
unleash ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในบทบาทของ The Secret Sauce ที่อยากจะทำตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ก็แพรรู้สึกว่าพี่นัทเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทน The Standard เลยนะคะ คือรู้สึกว่า The Standard อยากจะหยิบแบบ Young Entrepreneur เนี่ยมา shine จริงๆเนาะ ซึ่งแบบแพรก็รู้สึกว่าขอบคุณพี่นัทมากๆที่ให้โอกาสแบบเยาวชนคนรุ่นใหม่แบบแพรนะคะ ได้มาแชร์ความรู้ต่างๆ ซึ่งมันก็แบบ it's not it's like doesn't matter what age you are ใช่ไหมมันไม่ได้เกี่ยวว่า you อายุเท่าไหร่ แต่มันเกี่ยวว่า you แบบอยากทำมีความฝันอยากทำหรือเปล่าแค่นั้นเอง โอเคค่ะ
ขอบคุณน้องแพรนะ
ขอบคุณมากค่ะ